สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาทำการแกะซ่อม แหล่งจ่ายไฟนะครับ สิบสองโวลต์ เป็นแหล่งจ่ายไฟของ สว่านเจาะแผ่นปริ้นของเรานะครับ เราเช็คไฟดูแล้วเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยไฟมันไม่ออก มานะครับ ก็เลยทำการแกะ ตัวแหล่งจ่ายไฟ หรือว่าอะแดปเตอร์ตัวนี้ออกมานะครับ ทีแรกนี่แกะออกไม่หมดยังเหลือตัวหนึ่งก็เลยทำการเปลี่ยนเป็น ปากแบนแล้วก็แกะออกมานะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็เจอดูว่าลวดเนี่ยมันหลุด ขาออกของไฟ สิบสอง โวลต์กระแสสลับเนี่ยหลุดออกจากแผ่นปริ้นดิวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ บัดกรีเข้าไป ใหม่นะครับ ทำง่ายๆเลยครับ ก็แค่บัดกรีเข้าไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ทำการ